โตมี
โอ้ ปูตายจักโต
มันตายอยู่ก่อน แม่มันก็ตาย บ่มันก็ตาย
โอ้ คือน่าสงสารแท้ ข้าวหอมเลี้ยงปูไว้จักโต หือ
แม่มัน
เอา แม่มันตายบ่
แม่มันบ่ตาย บ่ มันบ่ตาย ลูกมันบ่ตาย
เอา แต่ละโตนแท้ ข้าวหอมเห็นปูบ่ลูก ข้าวหอมเลี้ยงปูไว้สามโตบ่
เลี้ยงปูไว้ใหญ่ๆ บ่โต
โอ้
แม่มันก็ไป
แม่มันไปไสเกาะ
แม่มันก็ไปกับนุ่ม
โอ้ ปูกินหยังเป็นอาหารข้าวหอม
มันกินแมงไม้
โอ้ มันกินแมงไม้ แล้วปลากินหยังเป็นอาหารบัด
ปลากินก็ไม่หยัง กินขนมปัง
กินขนมปัง โอ้ ปลาคือทันสมัยแท้ ปลากินไอติมบ่
มันกินไอติมอยู่
โอ้ ปลากินไอติมรสอีหยัง
มันกินไอติมรสส้ม น้ำไอติมแดงมัน
โอ้ย กินไอติมรสส้ม ข้าวหอมว่าเป็นปลากินไอติมรสส้ม บ่แม่นมันมักรสบักสีดาติ
มันมักรสบักสีดา
มันมักบ่
มันมักบักสีดา
โอ้ มันมักรสสีดา ข้าวหอมมักรสอีหยังบาด
มันมักตะกอม มันมักรสบักแตงโม
รสบักแตงโม รสอีหยังอีก
รสกาแฟ รสบักแตงโมก็หน่อย
โอ้ย